ในนี้ก็ไอ้กล้องเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวร็อกร็อกครับ วันนี้เราจะมากินอาหารแปลกกัน นั่นก็คือขนม ขาไก่ กับ นม
เพราะมันสวยดีนะเป็นตารางนี้
นมข้น นะครับ
ก็ถ่าย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อร่อยมาก มันมีความกรอบและของหวานอยู่ในตัวเดียวกันค่ะ
พรีเซนเตอร์น่ากลัวเนาะ เอาล่ะเมนูต่อไปมะม่วง มะม่วงเนี่ยมะม่วงก็จะ มีเกลือน้ำตาลและพริก
ทำไมรูปผู้ถ่ายไม่เห็นเข้าเลยอ่ะลุง ผงบวย
ผงบ๊วยผงชูรสอีห่ามาเยอะมากเลย จะเอาไปจิ้มกับนมนะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เขากันว่าอร่อยไหม
อืม
อ่ะอาม อร่อยไหมครับ
ยังไม่ทันเข้าปาก
ฮะ
ยังไม่ทันลิ้มรสเลย
อ้าวนึกว่ารสชาติเหมือนไก่อีห่ายังไม่กิน
นี่ไงเสร็จแล้ว
มันเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆขมๆแบบ
คือตามที่ถ่ายแล้วไฟมันเข้าไฟไหนก็ไม่รู้ว่า
ช่างหัวมันเถอะ
ไงคือรสชาติเหมือนไก่ใช่ไหม
มันไม่รู้เข้าไปอยู่ไฟไหน
เฮ้ยตอบสิวะ
<laughs> ไม่ได้ยิน โอเค อร่อยแล้วกัน
เออ
ช่วยหาหน่อย
สรุปนะครับเขาบอกว่ารสชาติเหมือนไก่นะครับ บ๊ายบายครับพบกันตอนใหม่ครัว ร็อกกาก